สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องกินดิ...ไม่ต้องรอกันต่อได้อีกแล้วนะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็เป็นมื้ออาหารกลางวันนะครับผม มื้อกลางวันสำหรับมื้อนี้ก็จะประกอบไปด้วยนะครับผม ข้าวสวย ร้อนๆเลยนะครับผมเนี่ยฮะข้าวสวยร้อนๆก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับผม เป็นข้าวอะไรนะข้าวสาวให้เหรอ หรือว่าข้าว ขาวกระแห้งอะไรเนี่ยฮะก็ไม่รู้ แต่ไม่ใช่ข้าวหอมมะลินะครับผม <laughs> เป็นข้าวขาวธรรมดานี่แหละครับผม แล้วก็เป็นต้มจับฉ่ายนะครับวันนี้ก็กินด่วนนะครับผม มื้อกลางวันก็กินด่วนหน่อยฮะนะต้มจับฉ่ายครับผมอันนี้ก็เป็น หัวไชเท้าใช่ไหมหัวไชเท้าครับผมเนี่ย หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับผมหัวไชเท้า เวลาต้มจับฉ่ายเนี่ยสีของหัวไชเท้าก็จะเปลี่ยนไปนะ ถ้าต้มนานๆก็สีจะเข้มอย่างเงี้ยนะอันนี้เขาหั่นเป็นแว่นนะ อันนี้หมูก็เปลี่ยนสีแล้วครับผมหมูนะเนื้อหมูครับผม นี่ก็โอ้โหครับผม อันนี้เคี้ยวแล้วก็ยุ่ยเลยนะ <laughs> ยุ่ยเลยครับผมต้มจับฉ่ายนะ ผักเผือกนี่ก็ เคี้ยวง่ายนะยุ่ยเลย สำหรับท่านใดที่ชอบแบบว่า อาหารทานง่ายนะต้มจับฉ่ายครับผม เคี้ยวแล้วยุ่ยเลยครับผมมันผักมันจะไม่เหนียวนะมันจะยุ่ยเลย เคี้ยวแล้วก็ละลายในปากเลยครับผม <laughs> ครับผมอันนี้ดีฮะต้มจับฉ่ายนะครับผม ก็มาราดกับข้าวเลยนะครับผมไม่ต้องเสียเวลาตัก <laughs> ฮะเนี่ยฮะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมก็กินเลยครับผมแล้วก็ พอมีกระดูกก็ใส่หาถ้วยมาใส่ไว้กระดูกนะ พอเห็นกระดูกก็ทานไปกระดูกมีกระดูกก็ ใส่ถ้วยไว้ครับผม วันนี้ก็พิเศษหน่อยนะฮะก็เป็น มีต้มมะระ ไม่ชามนะครับผมเมื่อกี้เขาหยิบมาให้นะเขาหยิบมาให้นะครับผมต้มมะระนี่ก็ไปซื้อมานะครับผม อันนี้ทำไม่เป็นเหมือนกันนะครับผม <laughs> อันนี้ช่องนี้กินอย่างเดียวครับผมทำไม่เป็นนี่ฮะ ต้มมะระนะครับผมจะเป็นอย่างนี้ฮะถ้าซื้อ ไปซื้อตามตลาดทั่วไปนะเขาจะขายอย่างเงี้ยเขาจะ เป็นชิ้นใหญ่ๆนะฮะน่ากินนะครับผมเนี่ยนะมะระก็หมูก็เขาเรียกว่ามะระยัดไส้หมูใช่ไหมเนี่ยครับผมเนี่ย หน้าตาหน้าหลังนะจบเลย ครับผมเนี่ยสีสันก็ประมาณนี้นะครับผม แต่ว่าจะอร่อยหรือไม่อร่อยก็ไม่รู้เหมือนกันครับผม <laughs> ตลาดนัดครับผม มะระจากตลาดนัดนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวจะลองผ่าดูนะครับผมว่าหมูเยอะไหมนะฮะอันนี้ ครับผม เดี๋ยวจะลองผ่าว่ามีหมูเยอะไหม มะระจากตลาดนัดนะครับผมอันนี้นะเป็นชิ้นอย่างนี้นะ น่าจะแพงอยู่นะเนี่ยชิ้นเนี้ยโอ้โหครับผมเยอะด้วย ชิ้นหนาด้วยครับผมเนี่ยเดี๋ยวดูให้ว่า เดี๋ยวผ่าดูก่อนนะครับผมว่ามันจะชิ้นมันใหญ่ไหม แต่ว่าถ้าทางจะอร่อยครับผมเนี่ยเราต้องปรุงรสนะ ข้างในนี่ต้องปรุงรสหน่อยนะครับผมนี่ผ่าแล้วครับผมดูดิว่าชิ้นมัน หมูสับจะเยอะไหมนะครับ โอ้โหเต็มนะครับผม หมูสับเต็มเลยครับผมเนี่ยเต็มกับมะระเลยนะครับผม ถ้าเป็นตรงกลางโป่งนี่ก็จบเลยนะ <laughs> เนี่ย คือเอาแต่ข้างหลังข้างหน้าแล้วตรงกลางไม่มีนี่จบเลยครับผม จากนี้เขาแน่นอนนะร้านนี้นะเนี่ย หมูเต็มชิ้นนะครับหมูเต็มเลย เต็มชิ้นมะระนะครับผม ถ้าบางทีไปเจอเนี่ยก็เนี่ยฮะเป็น หมูอันนี้อันหนึ่งไอ้ตรงกลางไม่มีนะครับผม <laughs> ตรงกลางไม่มีหมูนะครับผมอันนี้หมูเต็มชิ้นนะครับผม อันนี้โอเคครับผมร้านนี้นะฮะ โอ้โหผมเนี่ยผ่ามาก็เป็นอย่างนี้นะครับผม ก็ลองหารับประทานดูนะครับผม ตามตลาดนัดนะตลาดนัดข้างบ้านทั่วไปนะ แต่รสชาตินี่ไม่รู้ว่าจะยังไงนะครับผมจะ จืดหรือว่าจะยังไงก็ยังไม่รู้ครับผมเพราะยังไม่เคยลองทานดูเลย อันนี้เขาก็เพิ่งหยิบมาให้มาเมื่อกี้ <laughs> ผมยังไม่เคยกินหรอกแบบนี้ นะแต่ว่าท่าทางก็จะน่าจะอร่อยแล้วฮะเนี่ย หรือถ้ามันจืดไปก็ใส่น้ำปลาหน่อยก็ได้หรือว่าเอาไปตั้งไฟใหม่เลย ใส่รสดีเข้าไปหน่อยถ้าเกิดมัน นั่นนะ วิธีจะแก้รสที่ไม่อร่อยก็ตั้งไฟแล้วก็ ใส่รสดีเข้าไปหน่อยใส่รสดีใส่น้ำปลาปรุงเพิ่มเข้าไป ครับผมก็ไม่รู้นะ หรือว่าจะกินอย่างนี้เลยก็ได้แล้วแต่เราครับผม แต่ถ้าร้อนเนี่ย ร้อนๆนี่โอกาสจะอร่อยเยอะนะ <laughs> ของถ้ามันร้อนๆนะ โอกาสจะอร่อยเยอะโอกาสที่จะกินแล้วอร่อยนะมันจะมีสูงมาก <laughs> ถ้าจืดแล้วจะไม่ค่อยอร่อยแล้วครับผม อันนี้ก็เนี่ยฮะก็เป็นมะระยัดไส้หมูนะหมูสับครับผมเนี่ย นะฮะหมูสับเป็นชิ้นๆอย่างนี้ฮะเนี่ยตักมาให้ดูครับผม ก็หน้าตาประมาณนี้นะครับผมโอ้ถ้าออกจอทีวีนี่ก็สวยชัดเป๊ะนะครับผม อันนี้มันกล้องมือถือนะ ถ่ายจากกล้องมือถือครับผมเนี่ยฮะสวยมากๆครับผมเนี่ย สวยครับสวย ครับผมประมาณนี้นะครับผมมะระยัดไส้จากตลาดนัดครับผมทำไม่เป็นนะครับผม <laughs> ทำไม่เป็น <laughs> อันนี้ก็นี่ครับประมาณนี้นะครับผม ก็เวลารับประทานก็นี่ฮะตักข้าว คำหนึ่งแล้วก็เหมือนเดิมฮะเหมือนเดิมก็ซดน้ำถ้าเรากินคนเดียวก็ไม่ต้องใช้ช้อนกลางก็ได้กินคนเดียวก็เนี่ย ตักเลยครับผม แต่ถ้ามีคนกินด้วยก็ต้องใช้ช้อนกลางนะครับผม นะใช้ช้อนกลางมันจะดูดีหน่อย <laughs> ถ้าตักไปเลยนี่จะไม่ดูไม่ดีครับผม เดี๋ยวมันจะไม่ค่อยดีนะยุคนี้นะ ยุคนี้ก็ต้องใช้ช้อนกลางนะครับผมถ้ากินสองคนขึ้นไปนะฮะ ถ้าคนเดียวนี่ช้อนเดียวแล้วครับผม <laughs> ช้อนคันเดียวกินได้หมดครับผมเพราะเรากินคนเดียว นะครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้คลิป ข้าวสวย กับ ต้มจับฉ่ายและก็มะระยัดไส้ ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ ก็ต้องขอตัวไปก่อน ถ้าถูกใจโปรดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้กับช่องกินดิไม่ต้องรอด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม